เราจะสุขภาพดีขึ้นได้อีก แล้วก็อายุยืนขึ้นได้อีก ถ้าเราใส่ใจดูแลนะคะ ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่เราจะดีขึ้นได้ค่ะ จูเบอรี่ Healthy ค่ะ คลิปที่พูดคุยกันเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้มีข่าวดีค่ะ ข่าวดีก็คือว่าอวัยวะในร่างกายของพวกเราเนี่ยไม่ได้แก่ตามอายุของพวกเรานะคะ ร่างกายของเรานะคะ แต่ละอวัยวะเนี่ยมีการสร้างใหม่ทดแทนเซลล์ที่ตายแล้วทุกๆวันค่ะ แต่มีแค่2อวัยวะเท่านั้นนะคะ ที่อยู่กับเราตั้งแต่เกิดมีอายุขัยตามอายุของเราเลยค่ะ นั่นก็คือ เซลล์สมองบางส่วนแล้วก็ ดวงตาของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะคะ ถ้าเซลล์เสียหายโดนทำลายนะคะ มันก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆตลอดอายุการใช้งานค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยเราจะได้ชิ้นใหม่ทุกๆกี่ปี
ผิวหนังเราค่ะทุกคนเราจะได้ชิ้นใหม่ทุก 14-28 วันค่ะ ต่อไปก็เป็นลำไส้ของเราค่ะ อายุสั้นมากค่ะ 2-3 วันตายแล้วก็ต้องสร้างใหม่แล้วค่ะทุกคน เม็ดเลือดแดงค่ะ ตายแล้วสร้างใหม่ทุก 4 เดือนค่ะ ต่อไปก็ตับค่ะ อวัยวะที่ทำงานหนักที่สุด สร้างใหม่ทุกๆ 5 เดือนค่ะ ต่อไปก็กระดูกนะคะ เราจะได้กระดูกชุดใหม่ทุกๆ 10 ปีค่ะ
พอเรารู้ว่าแต่ละเซลล์เนี่ยมีกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่แล้วมีการทดแทนเซลล์เดิมตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการดูแลสุขภาพมากๆนะคะแปลเราจะสุขภาพดีขึ้นได้อีก แล้วก็อายุยืนขึ้นได้อีก ถ้าเราใส่ใจดูแลนะคะ ส่งเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีน วิตามินและแร่ธาตุนะคะ อาหารเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างใหม่ทดแทนอันที่เก่านะคะ ที่เสียหายหรือว่าตายไปแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ กินอาหารดีๆนะคะ แล้วเราก็จะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่เราจะดีขึ้นได้ค่ะ จูเบอรี่ Healthy ค่ะ